Run together for autism at N I C F D. Run together for autism at N I C F D.
ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ได้มีส่วนร่วมกันนะฮะในการขับเคลื่อนเป็นงานวิ่งนะฮะ Run Together for Autism นะครับ หรือว่าวิ่งด้วยกัน รันเพื่อน้องนะครับ รวมทั้งมีกิจกรรมพิเศษอีก เก้า กิจกรรมที่วันนี้อยากจะให้ทุกท่านได้ไปเยี่ยมชมกันนอกจากการวิ่งนะครับ มีกิจกรรมจุ่มสีตุ๊กตาหมี กิจกรรมร้อยลูกปัด กิจกรรมทำลูกโป่ง แอล อี ดี การปลูกกระบองเพชรหรือแคคตัสนะครับ มีซุ้มนะครับที่จะเปิดโลกแห่งความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันนะครับ มีซุ้มผมเป็นออทิสติกครับ มีซุ้มไทยโมเดล มีซุ้มเปิดโลกนิทาน มีซุ้มดนตรีหรรษานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนและร่วมมือในการจัดกิจกรรม Run Together for Autism วิ่งด้วยกันรันเพื่อน้องในวันนี้นะครับ
และตอนนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมวิ่งการกุศล Run Together for Autism วิ่งด้วยกัน รันเพื่อน้องณบัดนี้ ขอให้กิจกรรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านดรอิทธิโชติจักรไพวงศ์ด้วยนะคะ
Run together hand in hand สร้างสีสันให้กับทุกคน วิ่งด้วยกัน ให้เรามีความหวัง run เพื่อน้อง run เพื่อน้อง run เพื่อความรัก ให้ความรู้สึกอบอุ่นให้ความเข้าใจ run เพื่อความแตกต่างให้ทุกคนเห็น วิ่งเพื่อสร้างสวรรค์ให้เด็กมีโอกาส Run together Run เพื่อความรัก ให้ความสำคัญกับความแตกต่าง วิ่งเพื่อ ความเข้าใจ วิ่งเพื่อความรัก Run เพื่อน้อง ให้เด็กมีความสุข Run together Run เพื่อความหวัง Run together hand in hand สร้างสีสันให้กับทุกคน วิ่งด้วยกันให้เรามีความหวัง Run เพื่อน้อง Run เพื่อความรัก Run เพื่อน้อง Run เพื่อความรัก Run together for autism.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 
ยินดีค่ะที่ได้มาเป็นหุ้นส่วนกับ สถาบันแห่งชาติเพื่อพัฒนาการเด็กและครอบครัวมหาลัยมหิดลศาลายาค่ะ ก็ มาที่นี่ค่ะ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ลูกชายคนโตมาหา ผ่านมาแล้ว สิบห้า ปีก็มาจัดงานครั้งหนึ่ง ก็เพื่อช่วยเหลือเด็กครอบครัวออทิสติกนะคะ แล้วก็อยากให้รายได้นี้ก็ตรงอย่างที่ใจต้องการก็คือว่าไปช่วยเหลือ เอ่อให้เกิดคลินิกพัฒนาการเด็กอีกถึง สิบห้า แห่งนะคะ ช่วยเหลือเด็ก ออทิสติกทั่วประเทศค่ะ
สำหรับที่โรงเรียนหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กที่มหิดลเนี่ยนะคะก็รู้สึกเห็นว่าให้ความสำคัญแล้วก็เราก็จะแบบมาทำให้เด็กๆเรียนรู้อะค่ะว่าเออในโลกเรามันมีความหลากหลายนะคะแล้วก็มีความแบบเท่าเทียมเราควรแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเปิดกว้างให้ให้เด็กพิเศษได้เข้าร่วมกับกับบุคคลที่เป็นปกติอ่ะ อืมก็ดีอะค่ะเพราะลูกก็เรียนอยู่ที่นี่ด้วยอืมอยากให้เขาได้เหมือนว่าได้รู้กับเพื่อนอีกประเภทหนึ่ง
Run together for autism.